นี่บ่
สิเอาหรือบ่เอา
เอาตัวเนาะ เดี๋ยวสิวางยาเมียก่อน
เยอะจัดโหนกระแสว่าซั่นโอ้ย อิหยังวะ ปานเห็ดเพาะ ปะโทปะโท เป็นตาแซ่บแท้
ว้ายคือฮ้องแท้ โอ้เนาะ กินน้ำติ โย่ไก่นี่แหม โอ้ สูนี่เนาะ ต้มได้นี่ ต้มได้ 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 ยังขาดเหล้าหลายมื้อแล้วนี่ ล็อกรถไว้นี่ โอ้ ต้มได้ ต้มได้ โอ้ย ฝนตกแฮงดีแท้วะ สิออกสวนได้บ่รถนี่แหม หม้อนอกหม้อน้ำบ่ได้เติมนี่ <coughs> หม้อน้ำบ่ได้เติมนี่ เฮ็ดหยัง
ชวนไปเที่ยว
ชวนไปเที่ยว เที่ยวอยู่ไส
หมอลำมื้อนี้มีหมอลำ
หมอลำซิ่งบ่ ซิ่งขนาดใด
เย้า
ซิ่งเด้าเลย
เออ
เป็นหยังล่ะ
ไปบ่ล่ะ
ไปบ่ได้แล้ว เมียอยู่บ้านเฮ็ดจั่งใดล่ะ เมียบ่นอนหลับ กูสิได้ไปได้บ่
ข่อยมีแผน
แผนหยังอีก
เจ้า ข่อยมียาสลบ
ยานอนหลับน่ะบ่
เออ เจ้าแบบจับมาแล้วก็ใส่น้ำไม่แย่นะบ่
ให้มันกิน
เออ
สอดแจ้งเลย
แม่น
เฮาก็กลับมาสอดแจ้งเลย กลับมาตี 4 ได้ล่ะ
เอาบ่ล่ะ
เอาตัวเนาะ ใส่ยานอนหลับเลยบ่ ใส่ละยานะ มันสิหลับอีหลีบ่
ก็ต้องมีแลกเปลี่ยนเด้ล่ะ
โอ้ย กูก็เลี้ยงเหล้ามึงทุกรอบบ่ล่ะ แลกเปลี่ยนอีก ใส่เหล้าให้เหล้า
ก็ต้องมีแนวมาให้เด้
โอ้ย ฟรีตัวนี่คือมึงให้กูเลี้ยงเหล้าอยู่บ่ล่ะ
อ่ะ
นี่ต้มไก่สุกินมันฮ้องหลายนี่ เฮ้ย นี่บ่
สิเอาหรือบ่เอา
เอาตัวเนาะ เอาให้เอามา
เอา มีแนวแลก
อ๋อ เซ็นไว้ซะก่อน เดี๋ยวกูสิเลี้ยงเหล้ามื้อแลงเนี่ยนะ
จักบาท 100 เด้
มึงสิไปเร็วไป มึงมาชวนกูได้นี่
จ้ะ
ห้อย เอามา
100
เออ ไป ให้ก็ฟ้าว มึงเอาไก่มันฮ้อง เมียกูสิตื่นเนี่ย
เจอกันหมอลำ
เออ หมอลำ หมอลำไป โอ้ ห่ามึงนี่ เดี๋ยวสิวางยาเมียก่อน <laughs> หลับแท้ๆนะมื้อแลงมึง กูสิเบิ่งหมอลำก็ค้างสิไปหยอกสาวส่ำน้อยเนี่ย โอ้ มีอันนี้บ่ กินน้ำพอดี เสร็จกูคักมื้อนี้ สิลอยแบงหลังมันนี่ละ
โอ้ย แกงหยังเป็นตาแซ่บแท้
อยู่นี่ตัวนี้ เสร็จกูแท้มึง
ผู้วิเศษเยอะจัดโหนกระแสว่าซั่น โอ้ย อิหยังวะ ปานเห็ดเพาะ ปะโทปะโท เป็นตาแซ่บแท้ เบอร์นี้ เอ้า เอ้า บักอันนี้ มึงมานอนหยังอยู่นี่น่ะ เฮ้ย ต้อม ต้อม เอ้า ต้อม ต้อม เฮ้ย มึงมานอนหยังอยู่นี่ต้อม เอ้า บักอันนี้ มึงเกิดเวียกปานนั้นติ ต้อม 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 เอ้า เฮ้ย เฮ้ย เป็นอีหยังบ่เนี่ย โอ้ มันหลับลึกแท้ อึดเวียกเนาะมึงเนาะ อุ้ย หนีไปนอนเว็นดอก จักแม่นอีหยังปลุกก็บ่ตื่น